ปรัชญาศรีสิริ วันนี้จะขอนำความหมาย ของ ดาวเคราะห์ ที่จะนำมาใช้ ในการพยากรณ์ ในระบบโหราศาสตร์ พม่า ระบบแผนธาตุอังควิชาระบบดวงสุริยเนตร ดาวพระอาทิตย์นั้น จะหมายถึงเรื่อง อำนาจ ในเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง และที่อยู่อาศัย จะหมายถึง ผู้มีอำนาจเมื่อ ทักษาตกปูมอาทิตย์หรือตัวทำงานปีจรตกปูมอาทิตย์ หรือดาววันเกิดตกปูมอาทิตย์นั้น ให้มองพระอาทิตย์นั้น หมายถึงตัวอำนาจเกียรติยศชื่อเสียง หรือจะแปลเรื่องที่อยู่อาศัย หรือจะเป็นเรื่องบุคคลที่มีอำนาจก็ได้ ประการที่สองดาวจันทร์นั้นจะ ในทางโหราศาสตร์พม่านั้น จะหมายถึงเรื่องการเงิน ดูเรื่องการเงินดูเรื่องความร่ำรวย มาดูเรื่องการลงทุน การหมุนเวียนเงินต่างๆนอกจากนั้นจะแปลถึงเรื่องของประชาชนและเรื่องของสังคมด้วย นั้นเมื่อทักษาปีจรตกภูมิพระจันทร์ ก็มักจะเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ต่อมาเป็นดาวพระอังคาร พระอังคารนั้นในการ แปลดาวนั้นในระบบโหราศาสตร์พม่านั้นแปลว่าความขยันความกล้า เป็นเรื่องของความหวัง ถ้าเราจะดูโชคลาภนั้นขอให้ดูดาวอังคาร ดูดาว การงานนั้นจะหมายถึงการงานประเภททหารตำรวจหรืองานด้านปราบปราม ถ้าในด้านวัตถุนั้นดาวอังคารนั้นในทางพม่าจะหมายถึง แว่นตาเมื่อตกดาวอังคารนั้นอังคารตกในทุกครั้งตกเบียด นั่นจงหมายความว่า จะเป็นเรื่องของ การซ่อมแซมแว่นตาได้ ต่อมาคือดาวพุธดาวพุธในความหมายของ ระบบโหราศาสตร์พม่านั้นจะหมายถึงเรื่องการเติบโตของชีวิต เป็นเรื่องของต้องใช้คำพูดการติดต่อ เมื่อทักษะปิจรตกดาวพุธนั้น ก็จะเน้นเรื่องการใช้ชีวิตด้วยคำพูดการติดต่อ มีการทำสัญญาเอกสาร เพราะงั้นดาวพุธนั้นยังหมายถึง บริวารหรือลูกเมื่อตกนี้ก็จะแปลเรื่องลูกเรื่องบริวารได้ ในเรื่องเหตุการณ์นั้นเมื่อตกปุ่มพุธนั้นจะบอกถึงเรื่องความผันแปรเรื่องอนาคต นอกจากนี้ดาวพุธนั้นยังหมายถึง เรื่องของทะเล นะจะหมายถึงเรื่องของ ภูมิประเทศคือต่างถิ่นต่างแดนต่างเมือง หรือบุคคลที่ต่างชาติต่างภาษา จะหมายถึงอาชีพที่ทำมาหากินในด้านของการเดินเรือ ดังนั้นดาวพุธนั้นยังหมายถึง ในด้านการสื่อสารวิทยุโทรทัศน์หรือการประชาสัมพันธ์สื่อสารต่างๆที่ การโฆษณา นอกจากนี้ดาวพุธนั้นในทางจิตวิทยานั้นยังเป็นดาวสติปัญญา เป็นผู้ที่มีเหตุมีผล คอยตามผู้อื่น นั้นเมื่อทักษาปีจร ตกปุ่มพุธหรือ ดาวตัวทำงานตกพุธนั้น ให้ย่อมหมายความดังที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาคือดาวพระเสาร์นั้นจะหมายถึงเรื่องของหลักฐาน ดูเรื่องหลักฐานดูเรื่องที่พึ่ง ดูเรื่องการลงทุนใหญ่ หรือจะดูเรื่อง ที่ดินเปล่านั้นดีหรือไม่ดี ดาวเสาร์นั้นยังดูเรื่องของหนี้สินหรือว่าเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบมีภาระมากน้อยแค่ไหนนั้น ก็ให้ดูที่ดาวเสาร์ ดาวเสาร์นั้นบุคลิกนั้นจะเป็นคนที่มี กว้างใจโตชอบเป็นผู้นำและ เป็นผู้นำที่มีความรับผิดชอบ และ ดาวเสาร์นี้เป็นตัวที่ทำให้เป็นคนสุรุ่ยสุร่าย ขาดความยั้งคิด มักจะก่อให้เกิดหนี้สิน ต่อไปเป็นดาวพฤหัสนั้น ในทางพม่านั้น พฤหัสนั้นจะหมายถึงเรื่องอำนาจ คืออำนาจในการใช้เด็ดขาด ในด้านความรู้ ระเบียบกฎหมาย เอานี้ดาวพฤหัสนั้นตัวมันเองจะหมายถึงสติเรื่องคุณธรรมความยุติธรรม เป็นเรื่องความสุขุมรอบคอบ ถ้าแปลในเรื่องที่อยู่อาศัยนั้นจะหมายถึงเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย และดาวพฤหัสนั้นในด้านบุคคลนั้นจะหมายถึงผู้ใหญ่ด้วย ต่อมาคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์นั้น จะหมายถึงแปลในเรื่องความรักการเดินทาง ความผันแปรต่างๆดาวศุกร์นั้นเป็นเรื่องของอนาคต ในเรื่องอาชีพนั้นจะหมายถึงเรื่องภัตตาคาร เรื่องอาหารเรื่องท่องเที่ยวเรื่องขนส่งหรือเป็นเรื่องของการติดต่อต่างๆ ดาวราหูนั้นให้แทนความหมายของ ดาวพุธในภาคกลางคืนนั้นก็จะมีความหมาย ใช้ดาวพุธแทนโดยโหราศาสตร์พม่าใช้ดาวพุธนั้นเป็นตัว อธิบายความหมายของดาวราหูซึ่งก็จะแปลเรื่องของความ มัวเมา เรื่องของ เป็นเงาของ ดาวพุธ ปรัชญาศิริ วันนี้